ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวสกุชี่ตัวใหม่นะ นี่ไม่สโลนะตัวข้างนอกนะ แกะกันเลยค่ะ มันยืดได้ด้วยอ่ะ น่าเดียวปะ อุ้ยสกุชี่เรื่อง มีสโลนเลยนะ เดียก็ไม่ชอบหรอกนะแต่เดียอยากได้คือแบบว่าเดียชอบอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้มีลายเส้นนะ is M E is me love ป่ะ ประมาณนั้นนะคะ สโลนะคะจริงเดียอยากได้สีอื่นมากเลยนะแต่เขาแบบว่ามันมีแบบนี้เดียวแต่เดียไม่ค่อยชอบนะถ้าเขาแบบอยากได้นะ ก็คือได้มีชิ้นนี้นะคะเดียอยากได้ให้มันเป็นสีแบบกลมกลืน แต่ตัวนี้จะนิ่มกว่านะคะอย่างที่จับมา ก็จะมาแกะตัวนี้ให้ดูนะคะ อันนี้ตัวนี้ซื้อมาจากสำเพ็งนะที่จำไม่ผิด นี่สีมันจะมองเห็นชัดกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูเช็คตำหนิกันดูนะคะ